ไหนๆเราก็ได้ของฝากเป็นทุเรียนสดๆจากต้นกันแล้ว ก็ตายตาหลับกันแล้วล่ะค่ะงานนี้ แต่ก่อนกลับก็ขอไปเดินเล่นชิลๆแบบคนรักสัตว์ให้อาหารน้องๆกันดีกว่าค่ะ กับที่นี่เลย Viva Foresta Farm
และนี่คือ Viva Foresta Farm มีสัตว์แปลกเต็มไปหมดเลยกิสโมอ่ะเข้าไปข้างในแล้วเหรอตามคิสโมเข้าไปข้างในกันเถอะ กิสโผล่มาแล้วเก่งจังเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อบัตรกันก่อนนะคะ คาปิบาร่า มาแล้วคาปิบาร่าแบบ เจนนี่หรอต้องเต้นเจนนี่ใช่ไหม
แต่คอนเทนต์ตรงไหน
ว้าว เสียงดังมากต้องไปหาแล้วแหละ ใครที่อยากให้อาหารน้องๆนะคะก็มีผักพืชผักนะคะจำหน่ายนะคะตะกร้าละ100 บาทค่ะซื้อ100 บาทซื้อสัก10,000ตะกร้าแล้วกันเนาะ
Viva Foresta Farm เป็นฟาร์มแกะและฟาร์มของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ รวมไปถึงสัตว์แปลกที่หาดูได้ยาก ถือเป็นฟาร์มแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดจันทบุรีสำหรับที่นี่เขาตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอนายายอาม มีพื้นที่รวมๆมากกว่า 31 ไร่เลยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติของครอบครัวและเพื่อนพ้อง ซึ่งเราสามารถมาสัมผัสธรรมชาติของเหล่าสรรพสัตว์กันได้อย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ โดยทาง Viva Foresta เขาก็ได้ขึ้นชื่อนะคะ ว่าเป็นธรรมชาติแห่งตะวันออก หรือว่า Nature of the East ทุกครั้งที่เรามาเยือนจันทบุรี หากยังไม่ได้แวะมาที่นี่ ก็เหมือนกับว่าเรายังเข้าไม่ถึงกับธรรมชาติของเมืองจันทร์
ที่นี่นะคะมีพื้นที่ 30 ไร่และมีสัตว์แปลกเยอะที่สุดในจังหวัดจันทบุรี โอ้ กระต่าย ไปลูกไปคนละอันไป ไป มาราหรือพาตาโกเนียมาราอันนี้ไม่เคยเห็นในชีวิตเป็นสัตว์ฟันแทะในตระกูลเดียวกับกระต่ายอยู่แถวเทือกเขาพาตาโกเนียพาตาโกเนียคือที่ไหนและอาร์เจนตินาโซนอเมริกาใต้นะคะขนพวกมันจะเป็นสีเทาอมน้ำตาลแบบนี้ ลักษณะโดดเด่นคือหูยาวหางสั้นขาหน้าผอมบางนิ้วเท้าทุกนิ้วมีกรงเล็บที่แข็งแรงใบหน้าและหูคล้ายกระต่ายผสมจิงโจ้
หูยาวเหรอ
หูยาวนะมีขนบริเวณก้นสีขาวอุ้ยขนสีเขาเยอะเนาะ
เอาไม่แบบอย่างเงี้ย
อันนี้คือแพะปริกมี่แอฟริกันนะคะเขากินอะไรได้บ้างคะ ฮัลโหล แป๊บหนึ่งได้เปล่าใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ยนางตุ๊กโอ้ย
เว้ยดุจัง เออนะ อันนี้คือแพะแองโกลานั่นเองนะคะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
เป็นฟอ
หงลูกหง หงกินอะไรอ่ะ อ้าวไม่มี เมียแคท เมียแคท ไม่เอาหรอก หนูไม่ป้าหรอกหัวใจยัง
หมอนตายยัง อ้าวยังไม่ตายด้วย
จีบทำใจไม่ได้จริงๆค่ะให้สิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยหัวใจจริงๆ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนโดนบีบคั้นให้ทำร้าย
อันนี้ก็จะมีหนอนให้เขาแบบในถ้วยอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออเดิร์ฟระหว่างวันค่ะ
แล้ว
เป็นหนอนยักษ์เห รอ
main course คืออะไรอะคะ
ก็จะมีเป็นไก่ต้มแล้วก็เป็นดักแด้ค่ะ ที่มีให้ตอนเช้า
โอ้ ย มาดูนกยูงลำแพน
อุ้ยสวยมาก นี่นกในฝันเลยนะคะคือ ว้าว
เฮ้ยเขาเห็นจันจี้
ว้า ว คือนกในฝันถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตจะเลี้ยง ว้าวลูกสวยมาก สวยมากค่ะ นกกระจอกเทศค่ะว้ายพี่โมคงไม่หนุกอะแต่จีอะสนุก โอ้แต่ที่นี่สัตว์เขาสุขภาพดีเหมือนกันนะที่จันทบุรีอะดูแลดีนะแบบไม่ต้องมีเยอะแต่ว่าจิ๋วว่าดูแลแบบดี งูค่ะจะมีแมงมุมกิ้งก่าน่ารักจัง
จ๋าใช่ใช่
อันนี้คนจับบ่อยเนอะเขาดูแบบเชื่องมากอะอยู่อย่างเงี้ยเป็นบอลกินโม่ดูอันนี้คือสีอะไรคะ
ใช่จ้ะ อันนี้มันจะเป็นหมอนเป็นอะไรนะ
เอะเป็นทุเรียนหมดเลยนะจันทบุรีอ่ะ จูไออ้วงไออ้วงไออ้วงกินโม่ เขาเชื่องเนอะเขาโดนจับบ่อยใช่ไหมคะ ก็ถ้าสมมุติใครพาเด็กๆมาเนอะก็แนะนำให้มีพี่ๆอย่าหยิบเองนะเพราะว่าบางทีถ้าไม่เคยจับมันจะแบบตกใจอ่ะวิธีการจับช้อนตูดเอาไว้ค่ะถ้าเขาขี้ใส่ก็ปล่อยเขาขี้ไปก่อนค่อยไปล้างมือเอา วันตรงนั้นไม่เคยได้กินเลยอ่ะ เฮ้ยให้คนอื่นบ้างสิ
หมอบอกว่าอย่าให้ หมอบอกว่าอย่าให้
เอา ไม่ให้คนอื่นกินเลย
นี่ตัวเล็กนี่
แพะเองโกล่าค่ะมีขนาดเล็ก แบ แบ ระเบิดอยากเลี้ยงระเบิด อยากเลี้ยงระเบิด ระเบิดไม่ก็เนี่ย sun conure
อย่าอย่าอย่าพอละ
นี่นะคะเนี่ยมีกรงแบบกรงใหญ่ๆเพื่อให้เราเข้าไปในข้างในนะคะแล้วก็ให้อาหารนกได้แล้วแบบให้เขามาเกาะ
อยากเข้าไหมล่ะ
Exclusive พร้อมแล้วต้องเก็บของมีค่าก่อน
ไม่
อุ้ยฉันมีค่า
โดนนะ
งั้นเอามาเหรอ
งั้นไม่เข้าแล้ว และเราก็ได้พบกับเจ้าของแล้วค่ะคุณวีว่าและฟอเรสตาค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ที่มาของชื่อนี่เอง
Yes girl
ฟอเรสต้าวีว่าวีว่าจับหน่อยอุ้ย
และนี่คือ Viva Foresta Farm นะคะเราก็เห็นสัตว์หลากหลายมากมายเลยคือใครที่อยากมาเที่ยวพาเพื่อนมาพาครอบครัวมากันได้นะตอนแรกก็ คงไม่มีอะไรหรอกแต่ไปมาสนุก แล้วก็อาหารคือตะกร้าละ100เองทุกคนนะคะบอกเลยนะคะผู้ใหญ่ค่าเข้า100 บาทของเด็ก80 บาทอยู่ได้ตั้งแต่9 โมงเย็นจนถึง6 โมงเย็นเลยนะคะ
9 โมงเช้า
สามารถ 9 โมงเย็นอยู่ได้ตั้งแต่9 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นเลยนะคะไม่จำกัดเวลาถ้ามีเวลาก็อยู่ไปเลยทั้งวันนะคะไปทักทายน้องๆที่อยู่ตามกรงต่างๆได้เลยเพราะเขาแบบเชื่องและน่ารักมากๆนะคะอยากให้มากันเยอะๆนะที่ Viva Foresta Farm จังหวัดจันทบุรีค่
พาน้องหมามาได้
แล้วที่สำคัญนะกิสโมก็ได้เจอเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย บางตัวก็เฉยๆ บางตัวก็ไปขู่เขา บางตัวก็โดนขู่กลับนะคะ ถือว่าเปิดประสบการณ์กิสโมเช่นกันค่ะ ใครที่พาสัตว์เลี้ยงมาแบบจันจินะคะ รบกวนนะคะ ควรมีรถเข็นมาเนอะจะได้แบบว่าเขาอาจจะไปสัตว์ตัวอื่นอาจจะรบกวนเขาหรือเขาอาจจะไปรบกวนสัตว์ตัวอื่นให้กลัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมรถเข็นน้ำดื่มอาหาร snack นะคะ อย่างเช่น jerhigh stick แบบเนี้ยพกมาได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จะได้อยู่กันยาวๆทั้งวันเลยแบบนี้นะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh 3 วัน 2 คืนที่จังหวัดจันทบุรี เปิดประสบการณ์จันจิมากๆเลยนะคะ ใครเห็นแล้วรู้สึกว่า ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยแล้วมาจังหวัดจันทบุรีได้ยิ่งช่วงนี้นะ ผลไม้อร่อยมากรีบมากันจ้ามาเที่ยวภูเขาทะเลมากินของอร่อยมีเต็มไปหมดเลย มากันเยอะๆนะ โอเค ก็ฝาก Pet Lover by Jerhigh ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ครั้งหน้าจันจิ จ้า ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไป ได้ได้เดี๋ยวเอาไปให้นะ ครั้งหน้าจันจิจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเป็น pet friendly แบบไหนนะคะ ติดตามชมได้ที่ Pet Lover by Jerhigh จันจิและกิสโมขอตัวกลับกรุงเทพกันนะ บ๊ายบาย ทูจ้าแล้ว เย้